เอ่ยถามเพื่อนสามสี่ โอเคพายกระซิบเยอะมากหน้าใหม่มีไหมคนไหนที่ยังไม่มาเต้นเลย นะคะ อันนี้เสื้อชมพูเต้นยางมาเต้นเปล่ามาเต้นเปล่าไม่เอาหรออันนู้นเต้นแล้ว อันนู้นหลายรอบแล้วนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวรอบนี้แจกของรางวัลไปกติกาแบบเดิมฟังพี่พานะคะต้องเต้นให้มัน เออเต้นไม่มันเป็นไง เออเมื่อกี้ผมเต้นมันสุดนี่เต้นไม่มันตัดออกพอเพลงหยุดปั๊บ stop นะ ขยับได้อย่างเดียวคือลูกตาที่เหลือกระดิกไม่ได้หมดเลยนะคะโอเคมีใครอีกไหมที่ยังไม่มาเต้นรอบนี้รอบสุดท้ายนะคะเดี๋ยวพักเบรกแล้ว <laughs> เจนใจเย็นอะไรคะ คนไหนคะลูก อ่ะคนไหนคนไหนคนไหนเสื้อสีฟ้าเสื้อสีฟ้ามา โอ้โห เอามันกว่านี้มันกว่านี้ โอ้โห โอ้โห เราผู้ชายคนกลางนี่ไม่ธรรมดานะคะต้องเต้นมันกว่านี้อีกเออน่ารักเต้นที่แบบเบาๆข้างหลังนี่รุนแรงมาก อ๋อ รอบสุดท้ายรอบนี้เดี๋ยวพักเบรกยาวแล้วเต้นไปเลย อ๋อ แรงกว่านี้แรงกว่านี้ อ่ะไฟป่าเกตแล้ว โอ้โห โอ้โหนักเตะนักเตะเต้นอ่ะ เออไปเลย ไหนเลย เสื้อแดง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 อ่ะรับของรางวัลคนนี้รับของรางวัลขวาหันลูกรับของรางวัลด้านนี้เลยคนนี้ด้วยอ่ะเซตนี้เลยสามคน ครับครับเดี๋ยวพี่ดูนะอ่ะเพลงต่อไปรอบต่อไปมาขยายขยายอีกต้องไปมันๆรอบนี้อ่ะเพลงมาเลยค่ะ เออเป็นไงล่ะ เริ่มเหนื่อย ดูจากหน้าตาแล้วแพ้ไม่ได้นะรางวัลใหญ่รออยู่ อ้าว โอ้โหไม่ธรรมดาเป็นไงล่ะกี่รอบผมก็ไม่เหนื่อยครับผมมีค่าเยอะเลย ได้ค่ะได้ค่ะลูก แต่ลูกลงไปก่อนลูกลูกลงไปก่อนลูก เสื้อฟ้าค่ะขวามือค่ะลูก <laughs> ตรงนั้นเลยค่ะรับของรางวัลได้เลย อืมเอากี่คนคะรอบใหญ่เอากี่คน รางวัลชิ้นใหญ่กี่คนดีสามเนาะขอคนเดียวตัดออกรอบนี้ค่ะเพลงไป ไม่มันตัดออกนะไม่มันตัดออก ลงไปก่อนนะลูกนะ ดำอ่ะ ลงไปก่อนลงไปก่อน คนกลางเสื้อชมพูนี่แบบ มาเหมือนกันนะคะคิตตี้ โอ้โห คนไหนคะ บอกได้นะคะ นี่ดูหน้าตาก่อนไม่ยอมนะ อันไหนคะ ต้องนิ่งค่ะคุณลูกขาต้องนิ่งค่ะอ่า ต้องนิ่งไว้ค่ะสตาฟว่าไงเอ่ยรอบนี้ ขอเชิญสตาฟด้านหน้าค่ะรอบนี้ขอต้องตัดออกค่ะรอบนี้ เราจะอยู่จนกว่ามีคนกระดิกนะ เอาล่ะยังไม่เห็นค่ะตอนนี้ยังไม่เห็นค่ะ นิ่งได้นิ่งไปนะคะที่บ้านเนี่ยซนนะตอนนี้ต้องนิ่งแล้วแหละนะคะ อ่ะ ว่าไงคะคุณผู้ชมบอกได้เลยค่ะ กระดิกได้อย่างเดียวคือลูกกระตาค่ะที่เหลือไม่ได้ขอไม่ให้นะคะ อันไหนเอ่ยด้านด้านไหนคะคนไหนคะ อ่าโดเรมอนเพื่อนอย่าแกล้งสิอ่ะรับของรางวัลค่ะ อ่ะอะไรคะ น้ำอ่ะมาสามคนแนะนำตัวหน่อยขอชื่อหนึ่งรอบสวัสดีค่ะชื่ออะไรลูก
กวางค่ะ
น้องฟ้ากวางค่ะสวัสดีครับเต้นมันมากเลยอ่ะชื่ออะไรครับ
กอล์ฟครับ
น้องกอล์ฟสวัสดีค่ะด้านหน้าเลยลูกชื่ออะไรคะ
ค่ะ
น้องกิฟต์คนนี้อ่ะชื่ออะไรอ่ะเต้นทุกรอบเลยชื่ออะไรคะตัวเอง
หา
อะไรนะ
หา
อ่าโอเคค่ะ นะคะอ่ะแจกของรางวัลค่ะอยู่ไหนเอ่ยเชิญเลยเป็นรางวัลใหญ่นะคะ เอาล่ะขอคนที่ อ่ะที่หนึ่งคนที่เต้นมาอ่ะเดี๋ยวมาวัดเสียงปรบมือกันก่อนละกันนะคะใครว่า น้องคนนี้เต้นมันที่สุดปรบมือค่ะ โอเคยี่สิบเดซิเบลพี่นวดพี่ด้านหลังปรบมือให้อยู่ใครว่าคนนี้เต้นมันสุดตบมือ อ่าอันนี้ยี่สิบเดซิเบลอันนี้ ห้าสิบเดซิเบล เหนื่อยไหมลูก <laughs> ก็เหนื่อยอ่ะใครว่าคนนี้เต้นมันสุดปรบมือ หนึ่งร้อยเดซิเบลอันนี้รางวัลหนึ่งใช่ไหมคะโอเคอ่ะแจกของรางวัลไปขอบคุณมากครับอันนี้ด้วยลูกอันนี้ด้วยโอ้โห ขนมแพ็คใหญ่เนี่ยยังมีของที่สองค่ะคนนี้เลยลูกมารับของรางวัลเลยด้านนู้นเลยค่ะไปเลยนะคะ